สวัสดีครับพี่น้องครับ ส่งงานบ้านพะโลดครับ โอ้ อันยะเมื่อคืนพี่น้องเนี่ย คนเป็นสี่ห้าพันพุ่นเลย เต็มวัดปลอครับ บ่แคบเด้พี่น้อง นะครับคนเต็มวัดเลยนะเต็มสังกะสีเต็ม เมื่อแรงเจอกัน เชียงยืน สารคาม มันเกือบสามร้อยโลไปเรื่อยแรงไปเนี่ย เก็บแนวเวลาปกติครับตอนนี้แปดโมงห้าสิบนาที
โอ้แล้วเขียงไหม ยิงยางไปยกเลยสั้นแป้นออกเขาแล้วไม่เห็นปุ๊บเลย โอ้แล้วเขียงอ่ะ
อาบน้ำอาบท่าแล้วก็เดินทางครับมื้อนี้ได้กินอาหารตามสั่งครับ เพราะว่ากับข้าวบ่มีเหลือเลยครับ
ปากเปียกปากเปียก ปากเปียกปากเปียกบอกหยาบบอกมึน
แม่จุดบางอย่างดู นั่นไง
มาอยู่ไอ้เงยบางอย่างวะไอ้เฮ็ดนี่แบบด่วนเลยนี่
อ่ะ
ใส่สันจิรุดเลย
ฮะ
โอ้
ว่ายังจวดวะ เล่นตั้งแต่น้อยๆ ตะกี้อยู่บ้านว่าตำมือเองพันเองกับกล้วย มวนครับสมัยเด็กน้อย
รอรอจ้า
ไอ้จำได้บอกเมื่อวานผมจุดสองบังอ่ะ
อ่ะมืดตึ๊บเลยเนี่ย
มืดตึ๊บเลย
เออ เอาว่ามันต้องเอาบังใหญ่ๆแบบเมื่อวานนะจังมันนี่มันน้อยไปไหม
ร้อนม่วงม่วง โอ้หางมาตรงหางมาตรงมึงสิโม่ให้เบิ่งแบบตรงๆเบิ่ง
มองซุกไปให้มองหน่อยหน่อยแล้วหมอนี่ผมยืนไว้นี่บ้าบ้าบ้าไปเลย
ต้องเรียนรู้เยอะ รู้จักว่าตำนานเสียงว่าสองตัว
ต้องเอารถออกจากพื้นที่ให้เบิดก่อนครับจังอีว่างานแล้วครับ เพราะว่าอันตรายยังอยู่ใน ช่วงอันตรายอยู่ครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ขึ้นนั่นน่ะ เฮ้ยเปกับอัน นั่นผู้ใดเอาด้า เรื่องของผู้ใดนั่น ฮะ มาลืมยังก็ไปได้ครับ ออกหลังมูต้อง แจ้งของให้มูนะ พามึงเอาไปปักดินนั่นเอามือจับเอาซะด้วย ไผ่พามึงเอาปักดิน หมอลำซิ่งก็มาตั้งห้านตอนเขาหมอลำเขาเลิกพอดีครับเลี้ยวทันกันพอดี แล้วก็ สายลำโพงแล้วก็แล้วแล้วครับ โอ้ม่วนครับบ้านเราผู้ใดมัก เล่นบั้งไฟไปอยู่ฐานบั้งไฟครับผู้ใด บ่มักเล่นผู้ใดมักม่วนครับมักฟ้อนก็มา เบิ่งหมอลำซิ่งครับอยู่ในวัด แห่ผ้าป่ามาแล้วครับ รอรถรถ ปั่นไฟกันครับ โอ้รอดแล้วครับ รอดแล้วรอดแล้ว ป๊อดปลาปลาบักหลายกองครับ
อยู่แล้วตะวันไฟก้อนน้ำมันอ่ะ ไปฮอดอยู่ดอกรถจากรถ ฮะ
โอ้มีแต่กล่องใหญ่ๆครับ อ่าจะได้เงินหลายบาทเนาะเพื่อน นี่อาบน้ำอาบท่ากันแล้วก็ที่เดินทางเลยครับ สถานการณ์ข้างนอกก็โอ้บังไฟน้อยหลายครับ ผุตะไล ผู้ใดมักจูดครับบังน้อยบังใหญ่มีเบิดครับหลายราคา เบิดหลายบาทแล้วลูกน้องก็ได้ ครับ แต่คลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้กันครับพี่น้องครับ ได้เดินทางแล้วบัดนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ